สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้หล่ะพาพี่น้องมากิน ทะเลจ้ะทะเลซีฟู้ดปลาร้าด้วยค่ะพี่น้องจ้าเมืองกระทงนี่ล่ะวันนี้จะลอยกระทงก่อนนะคะ พี่น้องจ้าเมืองจัดแบบว่าพูดโพกระทงล่ะใหญ่คักใหญ่แน่ที่พี่น้องจ้าซีฟู้ดทะเลของหล่ะก็จะมีหอยแครงนะคะ มีอ่ากุ้งลายเสือจ้ะแล้วก็มีแซลมอนสดปูม้าสดนะคะ พี่น้อง มะระจีนจ้ะแช่เย็นกรอบๆด้วยค่ะพี่น้องจ้ามาแซ่บนำกันเด้อค่ะเดี๋ยวอันหลาผสมน้ำจิ้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน เอา อืม ผสมก่อนนี่ล่ะ ว้าย นี่ ราดก่อนเด้อพี่น้องเด้อราดแบบเบาๆก่อนนะคะ อุ้ยแมงวันก็มาสวัสดีข่อย นี่ มาแสบมานัวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จัดก่อน อืม ฉ่ำมากค่ะ อืม แซ่บ มันใหญ่โพดอันนี้ อ่ะ ใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แซลมอนนะคะยั่วๆจ้ะแม่จ๋า โอ้ย อืม เลือดแห้ง หอยแครงไม่ได้ตัวน้อยๆจ้ะมันเนี่ย อืม กุ้งลายเสือค่ะ อันนี้ต้มเอาพี่น้อง อืม กระเทียมโทนค่ะพี่น้อง ลืม อืม อืม ซีฟู้ดปลาร้าเห็ดบางอย่างพี่น้อง ตามน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ปลาร้าใส่ ผู้ใดขี้ขานสั่งอีหลาด้วยจ้ะ อืม อืม หวาน หอยแครง อืม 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 บักหลายจะกินเบิดบ่บุนี่ โอ้แซลมอนมันมัน หอยแครง แซลมอนส่วนท้องมันในพี่น้องติดมันเน้นๆแซ่บจ้ะ อืม ว่าสิเว้าเรื่องกระทงบ่ได้เว้าจ้อยพี่น้อง แซ่บหลายลืม ไปได้ไปลอยกับผู้บ่าวก็ถ่ายรูปมาส่งให้มึงแหน่เด้อ ได้ยินบ่นาง พิซซี่ วันที่สิบเก้านะสิไปลอยกระทง กับเพื่อนสาว หรือผู้บ่าวบุ แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บให้ อืม พักเบรกกับการดื่มน้ำพี่น้อง ของทะเลหล่ะมักแต่พี่น้องที่ไหนก็บ่เบื่อแห้งปลาแดกตำบักหุ่งข้าวปุ้น ของมักพี่น้อง วันไหนไม่ได้กินรู้สึกว่า ไม่คุ้นเคยนอนบ่ค่อยหลับพี่น้อง คือหอนน้ำหำหำตัว อืม แต่แมงวันก็ยังอยากกินน้ำ กระทงนี่ล่ะสั่งคุณแม่เฮ็ด ห้าร้อยบาทพี่น้อง อันบักไง เอาท้ายคลิปเสร็จกันสิ เอาอันเขาเนี่ยถูกเทียนมาเสียไปคือก้าพี่น้องกันเสียสิไปลอยกระทง <laughs> เอามาในคลิปก่อน มันมันมันมาจมมาล่ะเนี่ย เฮ็ดสำหรับลอยเลยเด้ พี่น้อง พออิ่มมากินหมดซีกหนึ่ง กินเบิ้นี่ก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แน่นมาก นัวแห้งทั้งนัวทั้งแซ่บ จัดจ้านมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จากกันไปนะคะพี่น้องจ๋าวันลอยกระทงมื้อนี้ล่ะก็จัดลอยกระทงก่อนพี่น้องเด้อค่ะกระทงนี้ก็สิเอาไปลอยคู่กับเพจมิวสิกนะคะพี่น้องจ๋าวันที่สิบเก้านะก็สิไปตามรอยของอันนางวิซีเด้อค่ะพี่น้องจ๋า จะไปน้ำนางอยู่ดอกเพื่อสิได้แบบว่า <laughs> มีแห้งยาวๆ <laughs> เอาก่อนที่จากกันไปนะคะอีหล่าฝากโปรโมชั่นด้วยค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมโทนที่หลากินในคลิปด้วยค่ะพี่น้องทางเพจที่หลาพากินจะมีอยู่สามขนาดนะคะกระปุกใหญ่แปดร้อยห้าสิบกรัมราคากระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะร่วมส่งหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทด้วยพี่น้องเด้อกระปุกเล็กนะคะกระปุกละเจ็ดสิบบาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษซื้อกระเทียมโทนกระปุกเล็กสามกระปุกในราคาสองร้อยบาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะหรือว่าใครมีกระปุกอยู่แล้ว ซื้อแบบเนื้อล้วนไปนะคะพี่น้องจ๋าเนื้อล้วนเนี่ยขนาดห้าสิบกรัมราคาห้าสิบบาทได้พี่น้องนะใครที่มีกระปุกใหญ่กระปุกเล็กแล้วก็เก็บน้ำเก็บกระปุกไว้ในตู้เย็นนะคะซื้อเนื้อล้วนไปแล้วก็ฉีกเทใส่เข้าตู้เย็นได้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็โปรโมชั่นกระเทียมโทนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องจ๋าสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะพี่น้องจ๋าโอนจ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็น้ำปลาร้านะคะที่หลากินปลาร้าล่าพากินเด้อค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมโทน กระปุกเล็กแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหรือ เนื้อล้วนแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะใครสนใจสินค้าตัวไหนแคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะสำหรับคลิปนี้หลาพากินไปแล้วสวัสดีจ้า